สวัสดีค่ะ ช่องจุ้ยจร้า Channel นะคะ วันนี้เราจะมาทำเมนูผัดพริกแกงหน่อไม้ไก่ค่ะ ค่ะเมนูนี้นะคะเป็นเมนูที่รับรองว่าถ้าเพื่อนๆทำตามแล้วจะอร่อยแน่นอนค่ะ ก่อนอื่นเลยเราก็ซื้อหน่อไม้ที่ต้มสุกมาแล้วนะคะ แล้วเรานำมาต้มอีกครั้งหนึ่งเพื่อทำความสะอาดหน่อไม้ค่ะ แล้วก็ล้างกลิ่นของหน่อไม้ออกอีกรอบหนึ่งนะคะ ต้มเสร็จแล้วเราก็มาตั้งเตาเตรียมผัดหน่อไม้กันได้เลยค่ะ ใส่น้ำมันใส่กระเทียมที่เราทุบแล้วนะคะ ลงไปเจียวกระเทียมให้หอม ใส่พริกแกงลงไป2ช้อนโต๊ะ 2ช้อนพูนๆ แล้วก็คั่วพริกแกงให้หอมอีกครั้งหนึ่ง ถ้ารู้สึกว่ามันแห้งไปให้เราเติมน้ำทีละนิดนะคะ เพื่อไม่ให้พริกแกงติดกระทะ เติมน้ำเปล่าลงไปเลยค่ะ แล้วก็คั่วอีกรอบหนึ่ง หลังจากนั้นก็ใส่เนื้อไก่ลงไปที่เราหั่นเตรียมไว้แล้ว คั่วเนื้อไก่จนสุก แล้วก็มีความหอมอีกครั้งหนึ่งนะคะ เนื้อไก่เราก็สุกแล้ว เราก็ปรุงรสชาติกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันหอย ใส่ซีอิ๊วขาว ใส่น้ำปลา ใส่น้ำตาลทราย ใส่ทีละนิดก่อนนะคะ ถ้าเรารู้สึกว่ารสชาติยังไม่คงที่ หรือยังไม่มีรสเค็ม รสหวาน เราค่อยปรุงเพิ่มค่ะ หลังจากที่ปรุงเสร็จแล้วก็ผัดต่ออีกสักครู่นะคะ แล้วเราก็ค่อยใส่หน่อไม้ลงไป ใส่หน่อไม้ที่เราต้มและลวกน้ำทิ้งไว้แล้วนะคะ เราก็ใส่ไปเลยค่ะ แล้วก็ผัดหน่อไม้แล้วไก่ ต้องใช้เวลาผัดตรงนี้ประมาณ 5 นาทีนะคะ เพราะว่าเพื่อให้รสชาติเข้าไปที่หน่อไม้ ถ้ารู้สึกว่าแห้งไปให้เราเติมน้ำทีละนิดทีละนิดนะคะ เพื่อเพิ่มความฉ่ำของหน่อไม้ เพราะเราจะไม่ผัดแห้งเกินไปค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราอาจจะปรุงรสชาติเพิ่มได้ แต่ให้ชิมก่อนนะคะว่ารสชาติตอนนี้เป็นยังไง เพราะว่าหลังจากที่เราใส่หน่อไม้ไปแล้วนะคะ อาจจะทำให้รสชาติจืดจางลงค่ะ หลังจากที่เราผัดจนได้ที่แล้วนะคะ เราก็ใส่พริกแดงลงไปเป็นพริกเม็ดใหญ่นะคะ และใส่พริกไทยสดลงนะคะ แล้วก็ผัดคนกันอีกรอบหนึ่ง เพื่อให้พริกและก็พริกไทยสดนะคะ สุกนิดนึงค่ะ ไม่ต้องให้สุกมากนะคะ เดี๋ยวจะเละ ขอเติมน้ำไปอีกนิดนึงนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันแห้งไป ขั้นตอนสุดท้ายของเรานะคะ ใส่ใบมะกรูดและใบกะเพราลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนอีกรอบนึงนะคะ แล้วเราก็ดับแก๊สได้เลย
I move on each and every day. The past is where it stays. Way back a year ago.
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดพริกแกงหน่อไม้ใส่ไก่นะคะ สูตรจุ้ยจร้า Channel นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากทำตามสามารถมาดูคลิปนี้จนจบได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ที่คลิปหน้านะคะ ว่าเราจะมาทำอะไรทานกันนะคะ บ๊ายบาย
I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day.